สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปเตรียมสอบโอเน็ตคณิตศาสตร์ป .6 ปี 64 นะครับ ซึ่งเป็นปีการศึกษา 2563 นั่นเองนะครับ โจทย์มีว่าถ้ามีรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ 1 รูปก็นับเป็น 1 รูป ถ้ามีสี่เหลี่ยม 2 รูปมาต่อกันแบบนี้ก็นับเป็น 3 รูปก็คือ 1 2 แล้วก็ 3 แต่ถ้ามีรูปสี่เหลี่ยมแบบเดียวกันนะครับ มาต่อกันเป็น 10 รูปแบบนี้นะครับ 10 รูป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จะมีรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ จะมีรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป ถ้าเรามานั่งนับมันก็จะได้ แต่มันเสียเวลามากนะครับ ก็จะใช้สูตรคณิตศาสตร์ม.ปลายมาช่วยนะครับ ก็คือนับเส้นก่อน 1 เส้น 2 เส้น เราก็เขียน 2 4 2 ก็คือเป็นสูตรคณิตศาสตร์ม.ปลายนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับ คูณ อันนี้ก็เป็นนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ก็จะเป็น 11 4 2 ตรงนี้จะเป็น 2 ตลอดนะครับ ตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเส้น ถ้าตรงนี้มี 1 2 3 ก็เป็น 3 เส้น ถ้าตรงนี้มี 1 2 3 4 5 ก็เป็น 5 ถ้ามี 10 เส้นก็เป็น 10 ถ้ามี 15 ก็เป็น 15 นะครับ วิธีการใช้สูตรก็คือตัวแรก 2 4 2 ก็คือ 2 แฟก ส่วน2ลบ2แฟก2แฟกคูณ 11 แฟกก็คือ 11 แฟกส่วนด้วย 11ลบ2แฟก2แฟกคำว่าแฟกเช่น 5 แฟกก็คือ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 นะครับ ก็จะเป็น 120 แบบนี้ อันนี้ 11 ก็เหมือนกันก็จะเป็น 11 คูณไปจนถึง 1 เหมือนกันนะครับ2แฟกตัวนี้มันเป็นการคูณมันก็จะตัดกันได้นะครับ มันก็จะเป็น 1 นะครับ ก็จะเป็น 1 ส่วน2ลบ2ก็จะเป็น 0 แฟก ทีนี้ 0 แฟกตัวนี้นะครับ มันก็จะมีค่าเป็น 1 นะครับ มีค่าเป็น 1 ควรจำนะครับ คูณ 11 19 เราจะหยุดไว้แค่ 9 นะครับ เราจะหยุดไว้แค่ 9 เพราะว่า 11ลบ2ก็จะเหลือ 9 นะครับ2แฟกก็คือ2คูณ1เราก็จะตัด ตรงนี้นะครับ2 1เป็น 2 2 5เป็น 10มันก็จะเหลือไอ้ฝั่งนี้ก็จะเหลือ 1 1คูณฝั่งนี้ก็จะเป็น 5 คูณกับ 11 ก็จะเป็น 55 ก็จะเท่ากับ 55 รูป เพราะฉะนั้นถ้านำรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้มาต่อกัน 10 รูป ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นทั้งหมด 55 รูป โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 ถ้า x กำลัง2บวก12คูณ x บวก6ต่อนะครับอันนี้ต่อ2เท่ากับ y ต่อ4แล้ว y ลบ1ส่วน2คูณ x ขออภัยคูณ y มีค่าเท่าไหร่นะครับวิธีการก็คือ คำว่าต่อก็คือเศษส่วนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็น x ยกกำลัง2บวก12คูณ x ไม่ต้องเขียนเครื่องหมายคูณก็ได้นะครับเขียนเชื่อมกันเป็น 12x บวก6ต่อก็คือส่วน2เท่ากับ y ต่อ4หรือ y ส่วน4แบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ x ยกกำลัง2บวก 12x บวก6เท่ากับ y ส่วน4 2ตัวนี้เราก็ย้ายจากหารไปคูณนะครับ ก็จะคูณ2ก็จะตัดทอนกันได้2 1เป็น2เสร็จแล้วเราก็เอา2ตัวนี้ย้ายมาคูณเหมือนกันก็จะเป็น2คูณ x กำลัง2คูณทุกพจน์2คูณ12ก็จะเป็น24 2คูณ6เป็น12เท่ากับ y นะครับนั่นคือแสดงว่า y ตัวเดียวมีค่าเป็นตัวนี้ 12x แล้วเราก็นำค่า y ที่ได้ไปแทนในที่เขาต้องการหาก็คือตัวนี้ มันจะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ y ของเราก็คือ 2x นะครับ 2x ยกกำลัง2บวก 24x บวก12นะครับลบ1ส่วน2คูณ y ก็คือ1ส่วน2มัน1ส่วน2คูณ y แบบนี้นะครับแต่ว่า y ของเรามันก็กลายเป็น เปลี่ยนเลยนะครับก็จะเป็นลบ1ส่วน2คูณ 2x ยกกำลัง2บวก 24x บวก12แบบนี้นะครับ 2x ยกกำลัง2บวก 24x บวก12เอาลบกระจายเข้าไปก็จะเป็นลบ เดี๋ยวจะเพิ่งกระจายก็ได้ครับ1ส่วน2คูณเราจะดึง2ตัวนี้ออกมาจะง่ายกว่านะครับดึง2ออกมาแบบนี้นะครับ x กำลัง2บวก 12x บวก6ก็คือถ้าเราคูณเข้าไปก็จะเป็น2 2คูณ12ก็เป็น24 2คูณ6ก็เป็น12แบบนี้ก็ได้นะครับทีนี้เราก็จะตัดกันได้2กับ2ก็ตัดกันก็จะเหลือ 2x กำลัง2บวก 24x บวก12เอาลบกระจายเข้าไปครับก็จะเป็นลบ x กำลัง2ลบ 12x ลบ6เราจะเห็นว่า x กำลัง2เหมือนกันนะครับอันนี้เป็น2อันนี้เป็นลบ1 2ลบ1ก็จะเป็น1ก็จะเป็น x กำลัง2 24ลบ12ก็จะเป็น12 12ลบ6ก็จะเป็น6นะครับ เพราะฉะนั้น y ลบ1ส่วน2คูณ y จึงมีค่าเท่ากับ x ยกกำลัง2บวก 12 x ลบ6นะครับข้อนี้ตอบแบบนี้ นะครับ ต่อไปข้อที่5นะครับข้อที่5 x เป็นจำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง1ส่วน2และ y เมื่อ y เท่ากับ1ส่วน4บวก2ส่วน5บวก1ส่วน10 x เป็นเท่าใดวิธีทำนะครับ วิธีทำ เราก็ต้องหาค่า y ออกมาก่อน y เท่ากับทีนี้มันจะมี4มี5มี10เราก็หาคอรนอครับ4 5 10ก็เอา2 2เป็น4หาร5ไม่ได้ก็เอาลงมา2 5เป็น10เอา5ครับ2ไม่ได้ก็เอาลงมา5 1เป็น5 5 1เป็น5คอรนอก็คือเอาตัวนี้คูณกันทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ว่า2คูณ5คูณ4ไอคูณ2เป็น4คอรนอก็จะเป็น20นะครับ2คูณ5คูณ2เป็น20ก็ส่วนด้วย20ไปดูตัวแรก4คูณอะไรเป็น20คูณ5 1ก็ต้องคูณ5ด้วย1คูณ5ก็เป็น5นะครับ ตัวที่2 5คูณ4เป็น20เพราะฉะนั้น2ก็ต้องคูณ4ก็ต้องเป็น8ตามเครื่องหมายด้วยนะครับบวก10 10คูณอะไรเป็น20ก็ต้องคูณ2เพราะฉะนั้น1ก็ต้องคูณ2ด้วย1คูณ2ก็ต้องเป็น2เพราะฉะนั้น y เท่ากับ10 15ส่วน20 y เท่ากับ15ส่วน20ตัดทอนเอา3ไปตัดเอา5ไปตัดนะครับ5 3 15 5 4 20 y เป็น3ส่วน4นะครับจำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง1ส่วน2และ y ก็เปลี่ยนใหม่เป็นจำนวนที่อยู่กึ่งกลางระหว่าง1ส่วน2และ3ส่วน4กึ่งกลางก็คือให้เอา2ตัวนี้มาบวกกันแล้วหาร2นั่นเองก็จะเป็น1ส่วน2บวก3ส่วน4แล้วหารด้วย2คอรนอระหว่าง2กับ4นะครับก็คือ4หาให้ดูแบบข้างบนนี้นะครับ2คูณอะไรเป็น4 2คูณ2เป็น4 1ก็ต้องคูณ2ด้วย ก็จะเป็น2บวก4คูณอะไรเป็น4ก็คูณ1 3ก็ต้องคูณ1ก็เป็น3เหมือนเดิมส่วน2เท่ากับ2บวก3เป็น5 5ส่วน4ส่วน2ก็จะเป็น5ส่วน4เปลี่ยนเครื่องหมายหารตรงนี้ นะครับเป็นเครื่องหมายคูณ กับเศษเป็นส่วน2มันส่วนด้วย1กับเศษเป็นส่วนก็เป็น1ส่วน2ก็จะเป็น5ส่วน8นะครับเพราะฉะนั้นค่า x จึงเท่ากับ5ส่วนด้วย8นะครับ ข้อต่อไปเจอในคลิปหน้าสวัสดีครับ